มาแกะกล่องกันเลยนะครับสำหรับชาร์จไฟนะครับ ตัวนี้ต้องปิดให้สนิทนะครับ ถ้าต้องการให้มันกันน้ำมันเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ บางคนสงสัยนะครับว่าไฟสีแดงเอาไว้ใช้ทำอะไร อันนี้ผมใส่ช่องตะข่าย ช่องข้างในมันใส่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดู สวัสดีวันพฤหัสที่ 28 มกราคมนะครับ วันนี้นะครับก็จะเอาเจ้าไฟแคมปิ้ง Naturehike ตัวนี้นะครับ มารีวิวให้ชมนะครับว่าตั้งแต่เรื่องราคาเลยนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับและแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับ เปิดได้กี่ชั่วโมง มีโหมดอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับไฟ Naturehike ตัวนี้นะครับ ผมได้มาในราคา 300 ประมาณ 330 บาทนะครับ ตัวไฟแบบใช้แบตเตอรี่ในตัวนะครับ ราคา 300 นะครับ แล้วก็ค่าส่งอีกประมาณ 30 บาทนะครับ ของมาจากจีนนะครับ หน้ากล่องนะครับเขาก็จะบอกเกี่ยวกับ คุณสมบัติมันต่างๆนะครับอย่างเช่นมีแม่เหล็กนะครับป้องกันความร้อนนะครับ ป้องกันการแช่แข็งนะครับแล้วก็กันน้ำนะครับเป็นแบบใช้ USB ข้างบนเขาก็จะเขียนบอกว่า thank you for choose Naturehike นะครับ ขอบคุณที่เลือก Naturehike นะครับ ด้านข้างกล่องนะครับเขาก็จะบอกเกี่ยวกับปริมาณแบตเตอรี่นะครับ ใช้ไฟ 5 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ 1,200 มิลลิแอมเฮิรตซ์เป็นภาษาจีนนะ อ่านไม่ออกนะครับ แล้วเขาบอกว่าไฟตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ 100,000 ชั่วโมงนะครับ แต่ผมคิดว่าแบตเตอรี่มันน่าจะเสื่อมก่อนนะครับด้านหลังกล่องนะครับ ก็จะเกี่ยวกับชั่วโมงของแบตเตอรี่ที่มันจะสามารถ ใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็แสงสว่าง ถ้าเราใช้โหมด High นะครับจะมีความสว่างอยู่ที่ 75 ลูเมน ความสว่างความไกลอยู่ที่ 30 เมตร ใช้ได้ 9 ชั่วโมง ส่วน Low นะครับ ความสว่างอยู่ที่ 30 ลูเมนนะครับ ความกว้าง ของไฟความไกลของไฟนะครับ ไม่ใช่ความกว้าง อยู่ที่ 15 เมตร เปิดได้ 12 ชั่วโมง ก็ถึงเช้านะครับ ต่อมา SOS นะครับ หรือโหมดขอความช่วยเหลือนะครับ มันจะเป็นไฟกระพริบ ก็จะใช้ได้ 25 ชั่วโมงนะครับ ข้ามวัน โอเค ข้างๆก็ไม่มีอะไรละนะครับ เป็นแคลมป์แลมนะครับ ก็หมายถึงไอ้ตัว สามารถเอาไปเกาะได้นั่นเอง ข้างล่างก็ไม่มีอะไร โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ข้างในกล่องผมแกะดูรอบนึงแล้วนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อน แต่ว่ายังไม่มีเวลารีวิว อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือสาย USB นะครับ เป็นมินิ USB ธรรมดา ตัวนี้เหมือนของโทรศัพท์รุ่นเก่าๆหน่อย ต่อมาก็เป็นตัวไฟนะครับ ตัวนี้เป็นตัวไฟ ด้านหลังก็จะมีแคลมป์ยึดนะครับ แขวนได้ แล้วก็ปรับองศาได้มันจะฝืดๆนะครับ ฝืดๆปรับองศาได้เดี๋ยววางไว้ก่อนตัวนี้เดี๋ยวค่อยรีวิว แล้วก็มีถุงมาด้วยนะครับมีถุงสำหรับใส่มาด้วยนะครับถุงไม่ใช่ถุงแบบกระจอกกระจอกนะถุงคุณภาพดีเลยนะครับ ข้างหน้าเป็นตะข่ายมีช่อง นะครับมีช่องตะข่าย มีช่องทึบ แล้วก็มีซิปด้วยซิปผมเข้าใจว่าเอาไว้ใส่ไอ้ตัวชาร์จตัวนี้ สายชาร์จตัวนี้นะครับ พอดีเลยแล้วก็สามารถใส่ไฟเข้าไปได้ ไม่รู้ใส่ช่องไหนนะ ใส่ช่อง อันนี้ผมใส่ช่องตะข่าย ช่องข้างในมันใส่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะฮะ ช่องข้างในก็ใส่ได้นะครับ ใส่ได้เหมือนกัน แล้วก็รูดปิดได้เหมือนกัน ก็จะประมาณนี้ ใส่ช่องข้างในเหมือนมันติดกับ ไอ้ตัวสายชาร์จมันนิดหน่อยมี หูเอาไว้แขวนอะไรด้วยนะตรงนี้ เดี๋ยวขอแกะออกมาเรียงให้ดูแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างครับในกล่องมีสายชาร์จนะครับมีถุงที่มีโลโก้ยี่ห้อ Naturehike แล้วก็มี Warranty Card ใบประกันนั่นเอง ถ้าซื้อในตัวแทนในไทยนะครับผมไม่แน่ใจมันเป็นภาษาไทยหรือเปล่านะแต่ราคาต่างกันค่อนข้างมาก ประมาณ890 790นะครับ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับรายละเอียดมันนะครับว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้างแบตเตอรี่ 1,200 มิลลิแอมป์นะครับก็เป็นรายละเอียดทั่วไปนะครับตัวนี้นะครับ อันที่2มาดู performance มันดีกว่านะมันทำอะไรได้บ้างครับการกดปุ่มนะครับตามคู่มือเลยกด1ครั้งจะเป็น high กดครั้งที่2จะเป็น low กดครั้งที่3จะเป็น red light นะครับหรือไฟสีแดงนั่นเองกดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น SOS นะครับหรือไฟขอความช่วยเหลือนะครับมันก็จะกระพริบกระพริบกดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นปิดเครื่องนะครับอันที่3ก็เป็นการชาร์จนะครับเกี่ยวกับการชาร์จนะครับก็จะมีสายมาให้ส่วนตัวอะแดปเตอร์เราต้องหาเองนะครับหรือชาร์จกับ power bank ก็ได้เหมือนกันโอเคตัวนี้ผ่านไปส่วนตัวนี้นะครับ certification นะครับก็คือ QC มันนั่นเองใบรับรองนะครับว่ามันผ่าน QC มาละผมถึงบอกว่ายี่ห้อนี้น่ะเป็นของที่คุณภาพค่อนข้างดีเลยแหละนะครับทีนี้ก็เหลือตัวนี้แล้วนะครับโอเคนะครับตัวนี้นะครับก็คือตัวไฟที่เรา จะรีวิวในวันนี้นั่นเอง จริงๆก็รีวิวทุกอย่างแล้วนะครับ ที่มันอยู่ในกล่อง ตัวไฟนะครับ ถ้ามองด้านหน้าเนี่ยมันจะเห็นหลอด 1 หลอดนะครับ รอบๆนี้นะครับมันจะมีหลอดอีกหลายหลอดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะฮะส่วนด้านหลังนะครับจะมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับ ด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่จะมีด้านหนึ่งที่มันมี USB นะครับสำหรับชาร์จไฟนะครับ ตัวนี้ต้องปิดให้สนิทนะครับ ถ้าต้องการให้มันกันน้ำถ้าปิดไม่สนิทน้ำเข้าตัวนี้พังนะครับ ในรูปที่เขาเอามาโฆษณาเขาเอาไอ้ตัวนี้แช่ไว้ในน้ำเลยนะ ด้านหน้าก็จะมียี่ห้อ Naturehike นะ โอเคมาดูโหมดต่างๆกันเลยดีกว่านะครับ โหมดแรกนะครับ กด 1 ครั้ง จะเป็นไฟหลอดตรงกลางนะครับ ในกล้องอาจจะไม่เห็น ข้างๆ ไฟหลอดตรงกลางนะครับ ค่อนข้างสว่างเลยนะครับ สว่างพอสมควรอ่ะใช้เป็นไฟฉายได้นะ ส่วนกดครั้งที่2นะครับ ไฟมันจะเปลี่ยนเป็นอีกแบบนะครับ หลอดตรงกลางมันจะดับ หลอดตรงนี้มันดับนะครับ มันจะเป็นหลอดด้านข้างนะครับ แล้วก็ความสว่างมันจะเป็นแบบกระจายกระจายนะครับ ไม่พุ่งไปข้างหน้า เหมาะกับการ แขวนไว้ในเต็นท์หรือเรานั่งอยู่ใต้ไฟชีตแบบนี้เอาแขวนไว้เนี่ยแบบนี้จะเหมาะนะครับ นั่งกินข้าวนั่งอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเป็นแบบอันแรกเลยแสงมันจะพุ่งมากเกินไปนะครับ กดครั้งที่3นะครับ มันเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ บางคนสงสัยนะครับว่าไฟสีแดงเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ มันเอาไว้ใช้สำหรับเวลาที่เรา อ่านหนังสือเวลากลางคืนนะครับ แสงมันจะไม่รบกวนคนอื่นนั่นเองนะครับ จริงๆก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีคนอ่านหนังสือแล้วแหละนะครับ ถ้าเคยดูในหนังเกี่ยวกับทหารนะครับ ไฟฉายของทหารจะเป็นสีแดงแบบนี้ แล้วเขาก็จะเขียนจดหมายกลับบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนกันนะ กดครั้งที่4นะครับ โหมดสุดท้ายของไฟตัวนี้ละนะครับ เป็น SOS นะครับ หรือขอความช่วยเหลือนั่นเอง ไฟมันก็จะกระพริบแบบนี้อยู่ได้ 25 ชั่วโมงนะครับ ถ้ามีแบตเตอรี่เต็มนะครับ สังเกตไฟนะครับ หลอดสีแดงจะมีอยู่ 3 หลอดนะครับ ส่วนไฟที่ พุ่งไกลๆเลยนะครับ จะเป็นหลอดกลางตัวนี้นะครับ มีอยู่หลอดเดียวนะครับ มีหลอดเดียว อันนี้วนกลับมาโหมดแรกละ หลอดเดียวพุ่งไกลๆตัวนี้ ถ้าเป็นโหมดที่2นะครับ เป็นโหมดไฟแบบกระจายกระจายหน่อยนะครับเดี๋ยวรอกล้องมันปรับแสงแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะมีอยู่ 4 หลอดนะครับ แต่ว่าจะเป็นหลอดที่มันไม่แรงมากนะครับ ไม่แรงมาก มันจะมีไอ้ตัว หน้าเลนมันที่กระจายแสงออกด้วยนะครับอาจจะเห็นเป็น4หลอดนะอันนี้ก็วนกลับมา สีแดงมี 3 หลอดนะครับ แล้วก็ SOS กระพริบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับไฟ แคมปิ้ง Naturehike นะครับ ราคา 300 บาท ตัวนี้มันสามารถที่จะ เอาไปแขวนได้ด้วยนะ เกาะเกี่ยวได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่างานคุณภาพดีเลยวัสดุดีนะครับของ Naturehike ถ้าใครจะหาของอุปกรณ์แคมปิ้งแล้วงบไม่เยอะก็ลองหามาใช้ดูนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัดไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีต่อไปจะรีวิวชิ้นไหนฝากติดตามชมด้วยนะครับขอบคุณครับ